กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Lan za Gamer กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้ผมก็ขอกล่าวปิดซีรีส์ของ Samurai Fest กันเลยดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เล่นมันมานานแล้ว แล้วก็แบบท่านผู้ชมไม่ค่อยจะชอบมันด้วยแล้วมันก็อาจจะน่าเบื่อนิดนิดไม่นิดนะฮะ ก็แบบขอปิดซีรีส์มาเลยละกันนะฮะ ขอไปเปลี่ยนเกมอื่นแทนนะฮะ เออ ใช่แล้ว โอเคนะฮะในนั้นเราปิดซีรีส์ของเกมนี้ไปแล้วนะฮะ เราก็จะต้องมีเกมอื่นให้เล่นใช่ป่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำการดาวน์โหลดนะฮะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปแน่นอนนะฮะว่าผมจะว่าแบบ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ไงว่าเล่นเกมอะไรดี ผมก็แบบมีเกมเผื่อเยอะแยะเลยว่าจะเล่นเกมอะไรดีก็นี่ในสิ่งที่ผมปิดเน็ตไว้ ขออนุญาตเปิดเน็ตออฟไลน์ครั้ง มา ตรงนี้สิ่งที่อยากได้ โอเคนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้มันมาได้ไงนะ คือบางเกมเนี่ยเราก็น่าสนใจก็เลยโหลดเอามาเยอะไว้ก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกเกมที่แบบว่าผมจะไล่เล่นเกมที่ผมเคยอยากได้มาให้หมดให้หมดให้หมดหมดไปก่อนเลยนะครับ ลงไปดูอยู่ด้านล่างแต่ด้านล่างโคตรๆเลยด้วย ชึบจับจิบจับจับนี่ไงฮะเกมนี้ แต่ผมยังไม่อยากเล่นเพราะว่าตอนนี้เรามีเกมอื่นให้เล่นอยู่นะ ก็คือ Stickman Ghost นะฮะมันเกมที่คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นผมจะไม่เล่นเกมที่ซ้ำกันในช่วงนี้นะฮะ แล้วเรายังไม่มีเกมแนว Survival มาเลยนะฮะ นี่ครับเป็นเกมแนว Survival ที่ดีนะฮะ แต่ยังก่อนนะฮะยังอย่าเพิ่งรีบนะฮะ ว่าจะไปเล่นเกมอื่นก่อนเนี่ยเพราะนั้นมันรู้สึกยากๆผมแบบเหมือนไม่เข้าใจเลย โอเคโอเคโอเค ไปที่ตรงนี้ก่อนนะ วันนี้รู้สึกว่าแบบ ไปที่อ๋อตัว beta ตอนนี้ผมได้สมัคร beta ไว้แล้วอ่ะก็อยากจะเล่นนะฮะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมีเกม Stick War Legacy นะฮะ ถ้าอยากให้เล่นก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ Coin Master นี่ไม่เล่นนะอ่ะ เกมนี้ยังโหลดไม่ได้งั้นเลย มันเป็นอะไรของมันวะ ช่างมันเถอะผมยังไม่เล่นหรอกคือเกมนี้มันเป็นเกมเสียตังค์อะไร <laughs> เป็นเกมที่เราซื้อผมก็ซื้อมาแล้วอ่ะนะก็เลยแบบ เอาไว้อย่างนั้นแหละดีแล้ว โอเคโอเค มาเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะฮะ วันนี้เราจะทำการดาวน์โหลดเจ้า มันอยู่ตรงไหนของโลกวะ เอาเป็นว่าผมพิมพ์หามาเลยดีกว่าไหม จะให้พิมพ์หามาเลยก็ได้นะเจอแล้ว นี่ฮะเป็นเกมแนว survival ที่ผมจะเลือกมาเล่นในตอนนี้เราจะเปิดซีรีส์มันมากันเลยนะฮะ โอเคนะครับ เราจะได้เจอเกมนี้ในคลิปต่อๆไปแน่นอนนะฮะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย